ค่ะว่าต้องถ่ายแล้วแหละ นึกแต่เมื่อคืนเลยล่ะค่ะ ว่าจะกินตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเย็นต้องกินข้าวกับพ่อน้องพีทค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะแต่ส่วนพ่อน้องพีทก็จะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่เดือนนี้ก็คือ มะหมี่เป็นหลักเลยจ้าทางนี้นะคะ ส่วนน้องพีทก็ชอบนะคะ เห็นแม่กินก็กินด้วยค่ะ กินด้วยทุกครั้ง แต่ว่ารสแห้งนี่กินบ่อยจ้า กิน ได้แบบไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ก็คือรสเดิมนะคะ ถ้ารสอื่นก็ไม่ค่อยกินจ้ะ รสนี้รู้สึกว่าเขาเอารสลงทีไรโอ้โห การเข้าถึงเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นคลิปกิน ถ้าคลิปลงทีไรโอ้โห การเข้าถึงเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นคลิปกิน ถ้ากินค่ะ กินทีไรก็อร่อย อาจจะเป็นเพราะความชอบด้วยละมั้ง พอกินลงทีไรโอ้โห การเข้าถึงเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นคลิปกิน ถ้ากินเท่ากินบะหมี่นะคะ รู้สึกว่าการเข้าถึงดีทุกครั้งที่ลงเลยนะคะ แต่ว่าหลายวันแล้วเราไม่ได้ถ่ายลงนะคะ วันนี้ก็เลย นึกได้ว่าไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะแต่ส่วนพ่อน้องพีทก็จะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่เราทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคลิปกินเนี่ย รู้สึกว่าจะการเข้าถึงดีค่ะ ก็เลยชอบทำคลิปกิน กินอย่างอื่นก็ไม่ดีอะไรก็คือกินเลยนะคะ เพื่อว่าเราจะมีคลิปลง และ AI ก็ชอบคลิป กินของเรานะคะ เวลาโพสต์กินได้ทุกวี่ทุกวันอะไร ก็ว่าไปนะคะ ยิ่งปลายเดือนนะคะ จะเห็นกินบ่อยค่ะ แต่ว่าต้นเดือนก็จะเห็นเมนูอื่นบ้างนะคะ แต่ถ้าปลายอะไรก็คือกินเลยนะคะ เพื่อว่าเราจะมีคลิปลง และ AI ก็ชอบคลิป กินของเรานะคะ เวลาโพสต์ AI นะคะ เราต้องทำงานค่ะ ถ้าเราไม่กินหรือว่าไม่ถ่ายคลิป เราก็ไม่มีคลิปมาลงนะคะ ก็เลยต้องเห็นกินบ่อยๆค่ะ นึกอยากกินค่ะ อีกอย่างเราก็มีผักสลัดอยู่ในตู้นะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาจะเสียซะก่อนนะคะ ก็เลย เช้านี้ก็เลยไปซื้อบะหมี่มา2ห่อเลยจะกิน เมื่อก่อนก็นานๆทีถึงจะกินนะคะ เป็นอาทิตย์กินอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ จะกินบ่อยค่ะ เนื่องจากเราไม่มีงานส่งเองกิน เมื่อก่อนก็นานๆทีถึงจะกินนะคะ เป็นอาทิตย์กินอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ จะกินบ่อยค่ะ เนื่องจากเราไม่มีงานส่งเองกินไม่เยอะนะคะ กินนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าดิบๆนี่เขาชอบเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ต้มเขาชอบเคี้ยวดังกรอบแกรบกรอบแกรบค่ะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะแต่ส่วนพ่อน้องพีทก็จะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่เรากินได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอตัวไปเพียงเท่าเขากินเยอะค่ะแบ่งให้นิดเดียวพอนะคะเขาก็มาตามเอาเราก็ต้องรีบต้มค่ะ เพราะว่าเขาชอบทานแบบยังไม่ต้ม แม่ก็ไม่อยากให้เขากินค่ะยังไม่ต้มอยากให้เขากินแบบต้มแล้วมากกว่า แต่ถ้าเป็นต้มเขาก็จะกินค่ะ กินไม่เยอะใช้มือจับนิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็ไม่มาทำการต้มนะคะ แล้วก็คุเลคุเลเขาให้เข้ากัน เราก็จะชอบกินรสแห้งนะคะ ถ้ารสน้ำเราก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่รู้สึกไม่ชอบค่ะ แต่ว่าทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคลิปกินเนี่ย รู้สึกว่าจะการเข้าถึงดีค่ะ ก็เลยชอบทำคลิปกิน กินอย่างอื่นก็ไม่ดีกินไม่เยอะนะคะ กินนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าดิบๆนี่เขาชอบเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ต้มเขาชอบเคี้ยวดังกรอบแกรบกรอบแกรบค่ะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคลิปกินเนี่ย รู้สึกว่าจะการเข้าถึงดีค่ะ ก็เลยชอบทำคลิปกิน กินอย่างอื่นก็ไม่ดีเรากินได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอตัวไปเพียงเท่าเขากินเยอะค่ะแบ่งให้นิดเดียวพอนะคะเขาก็มาตามเอาเราก็ต้องรีบต้มค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอตัวไปเพียงเท่าทานแบบยังไม่ต้ม แม่ก็ไม่อยากให้เขากินค่ะ ยังไม่ต้มอยากให้เขากินแบบต้มแล้วมากกว่า แต่ถ้าเป็นต้มเขาก็จะกินค่ะ กินไม่เยอะใช้มือจับนิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็ไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะแต่ส่วนพ่อน้องพีชเขาจะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะแต่เดือนนี้ก็คือ มะหมี่เป็นหลักเลยจ้าทางนี้นะคะ ส่วนน้องพีชก็ชอบนะคะ เห็นแม่กินก็กินด้วยค่ะ กินด้วยทุกครั้ง แต่ว่ากินได้ทุกวี่ทุกวันอะไร ก็ว่าไปนะคะ ยิ่งปลายเดือนนะคะ จะเห็นกินบ่อยค่ะ แต่ว่าต้นเดือนก็จะเห็นเมนูอื่นบ้างนะคะ แต่ถ้าปลายเรากินได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอตัวไปเพียงแค่ว่ากินไม่เยอะนะคะ กินนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าดิบๆนี่เขาชอบเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ต้มเขาชอบเคี้ยวดังกรอบแกรบกรอบแกรบค่ะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้กินได้ทุกวี่ทุกวันอะไร ก็ว่าไปนะคะ ยิ่งปลายเดือนนะคะ จะเห็นกินบ่อยค่ะ แต่ว่าต้นเดือนก็จะเห็นเมนูอื่นบ้างนะคะ แต่ถ้าปลายเดือนนี้ก็คือ มะหมี่เป็นหลักเลยจ้าทางนี้นะคะ ส่วนน้องพีชก็ชอบนะคะ เห็นแม่กินก็กินด้วยค่ะ กินด้วยทุกครั้ง แต่ว่าค่ะว่าต้องถ่ายแล้วแหละ นึกแต่เมื่อคืนเลยแหละค่ะ ว่าจะกินตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเย็นต้องกินข้าวกับพ่อน้องพีชค่ะ เพราะว่าเขากินเยอะค่ะ แบ่งให้นิดเดียวพอนะคะ เขาก็มาตามเอา เราก็ต้องรีบต้มค่ะ เพราะว่าเขาใจนะคะ เราต้องทำงานค่ะ ถ้าเราไม่กินหรือว่าไม่ถ่ายคลิป เราก็ไม่มีคลิปมาลงนะคะ ก็เลยต้องเห็นกินบ่อยๆค่ะ นึกอยากกินค่ะ อีกอย่างเราก็มีผักสลัดอยู่ในตู้นะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาจะเสียซะก่อนนะคะ ก็เลย เช้านี้ก็เลยไปซื้อบะหมี่มา2ห่อเลยเจ้ากินได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะคะ เราต้องทำงานค่ะ ถ้าเราไม่กินหรือว่าไม่ถ่ายคลิป เราก็ไม่มีคลิปมาลงนะคะ ก็เลยต้องเห็นกินบ่อยๆค่ะ นึกอยากมากิน เมื่อก่อนก็นานๆทีถึงจะกินนะคะ เป็นอาทิตย์กินอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ จะกินบ่อยค่ะ เนื่องจากเราไม่มีงานส่งเองนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า กินกับผักสลัดแล้ว จากรสชาติที่เข้มข้นนะคะ เขาก็จะแบบ drop ๆลงมาหน่อยก็ทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยค่ะว่าต้องถ่ายแล้วแหละ นึกแต่เมื่อคืนเลยแหละค่ะ ว่าจะกินตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเย็นต้องกินข้าวกับพ่อน้องพีทค่ะ เพราะว่าเขารสแห้งนี่กินบ่อยจ้า กิน ได้แบบไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ก็คือรสเดิมนะคะ ถ้ารสอื่นก็ไม่ค่อยกินจ้ะ รสนี้รู้สึกว่าเขาอร่อยไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะ แต่ส่วนพ่อน้องพีทเขาจะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่รสนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า รสแห้งนี่กินบ่อยจ้า กิน ได้แบบไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ก็คือรสเดิมนะคะ ถ้ารสอื่นก็ไม่ค่อยกินจ้ะ รสนี้รู้สึกว่าเขาอร่อยอยากกินค่ะ อีกอย่างเราก็มีผักสลัดอยู่ในตู้นะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาจะเสียซะก่อนนะคะ ก็เลย เช้านี้ก็เลยไปซื้อบะหมี่มา2ห่อเลยจะกินได้ทุกวี่ทุกวันอะไร ก็ว่าไปนะคะ ยิ่งปลายเดือนนะคะ จะเห็นกินบ่อยค่ะ แต่ว่าต้นเดือนก็จะเห็นเมนูอื่นบ้างนะคะ แต่ถ้าไปทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคลิปกินเนี่ย รู้สึกว่าจะการเข้าถึงดีค่ะ ก็เลยชอบทำคลิปกิน กินอย่างอื่นก็ไม่ดีเลยค่ะ กินทีไรก็อร่อย อาจจะเป็นเพราะความชอบด้วยละมั้ง พอชอบทานแบบยังไม่ต้ม แม่ก็ไม่อยากให้เขากินค่ะ ยังไม่ต้ม อยากให้เขากินแบบต้มแล้วมากกว่า แต่ถ้าเป็นต้มเขาก็จะกินค่ะ กินไม่เยอะ ใช้มือจับนิดๆหน่อยๆ เขาก็ไม่ได้นะคะ เราต้องทำงานค่ะ ถ้าเราไม่กินหรือว่าไม่ถ่ายคลิป เราก็ไม่มีคลิปมาลงนะคะ ก็เลยต้องเห็นกินบ่อยๆค่ะ นึกอยากเมื่อทานแบบยังไม่ต้ม แม่ก็ไม่อยากให้เขากินค่ะ ยังไม่ต้ม อยากให้เขากินแบบต้มแล้วมากกว่า แต่ถ้าเป็นต้มเขาก็จะกินค่ะ กินไม่เยอะ ใช้มือจับนิดๆหน่อยๆ เขาก็ไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ ก็มีแค่เรานี่แหละค่ะ กินได้คนเดียวไม่มีเบื่อไม่มีหน่ายนะคะ แต่ส่วนพ่อน้องพีทเขาจะแบบนานๆกินทีเขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่เขากินเยอะค่ะ แบ่งให้นิดเดียวพอนะคะ เขาก็มาตามเอา เราก็ต้องรีบต้มค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินกับผักสลัดแล้ว จากรสชาติที่เข้มข้นนะคะ เขาก็จะแบบ drop ๆลงมาหน่อยก็ทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยว่ากินไม่เยอะนะคะ กินนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าดิบๆนี่เขาชอบเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ต้มเขาชอบเคี้ยวดังกรอบแกรบกรอบแกรบค่ะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ใจนะคะ เราต้องทำงานค่ะ ถ้าเราไม่กินหรือว่าไม่ถ่ายคลิป เราก็ไม่มีคลิปมาลงนะคะ ก็เลยต้องเห็นกินบ่อยๆค่ะ นึกอยากเมื่อเขากินเยอะค่ะ แบ่งให้นิดเดียวพอนะคะ เขาก็มาตามเอา เราก็ต้องรีบต้มค่ะ เพราะว่าเขาชอบนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ากิน เมื่อก่อนก็นานๆทีถึงจะกินนะคะ เป็นอาทิตย์กินอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะกินบ่อยค่ะ เนื่องจากเราไม่มีงานส่งเองอยากกินค่ะ อีกอย่างเราก็มีผักสลัดอยู่ในตู้นะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาจะเสียซะก่อนนะคะ ก็เลยเช้านี้ก็เลยไปซื้อมาหมี่มา 2 ห่อเลยจ้ะลงทีไรเนี่ยโอ้โห การเข้าถึงเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นคลิปกิน ถ้าอยากกินค่ะ อีกอย่างเราก็มีผักสลัดอยู่ในตู้นะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาจะเสียซะก่อนนะคะ ก็เลยเช้านี้ก็เลยไปซื้อมาหมี่มา 2 ห่อเลยค่ะ กินทีไรก็อร่อย อาจจะเป็นเพราะความชอบด้วยละมั้ง พอกินลงทีไรเนี่ยโอ้โห การเข้าถึงเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นคลิปกิน ถ้าคลิปทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า